สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงสตอรี่นะคะ กับดิฉันพาขวัญปิ่นทองค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ และวันนี้นะคะเรามาอยู่กันกับคุณจิรวรรณลิวอิสนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท JAL Kids Fashion จำกัดนะคะ ซึ่งจะมีโครงการงานเดินแบบการกุศลแฟชั่นโชว์สร้างบุญด้วยใจปี 2015 จะมีวัตถุประสงค์และการดำเนินโครงการนี้อย่างไร ไปพูดคุยกับคุณจิรวรรณได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตถามนะคะ เรียนถามถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
มีความเป็นมาอย่างไงคะ
ของเรานะคะเป็นเสื้อผ้าเด็กส่งออกของประเทศอังกฤษอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเสื้อผ้าแต่ละแบบเราจะออกเป็นในเอกลักษณ์ของให้เข้ากับเด็กอะค่ะเกี่ยวกับสีสันแล้วก็ งานในครั้งนี้ JL ได้ร่วมเป็นสปอนเซอร์ให้ของ สร้างบุญด้วยหัวใจค่ะจริงๆก็ ต้องดูเกี่ยวกับจุดประสงค์ของเด็กเพราะเด็กส่วนมากเราจะเน้นเกี่ยวกับกิจกรรมมาค่ะเกี่ยวกับเดินแฟชั่นโชว์แล้วก็ออกถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อ๋อ ค่ะ อืม
เราจะ ตัดเสื้อผ้าให้เข้ากับเกี่ยวกับงานต่างๆที่จะไปเดินแฟชั่นโชว์ในงานที่จะเดินนี้ก็คือเอกลักษณ์มาจากอังกฤษโดยตรงอะค่ะเพราะว่านี่ขน
เฮ้ย ทำมาดู เดี๋ยวมาปลุก
เกี่ยวกับวัตถุดิบของอังกฤษมาโชว์ในที่เมืองไทยอะค่ะให้รู้ว่าแบรนด์ของเรานี่เป็นของอังกฤษ
นะ
อืมค่ะ
ค่ะที่ผสมผสานกับคนไทย
ค่ะ มีกลยุทธ์ในการทำการตลาดให้โดนใจ
ค่ะ ก็คือส่วนมากใช่ค่ะส่วนมากเราจะมีทางเว็บไซต์ค่ะแล้ว
เด็กๆยังไงคะ อืม
เมื่อไหร่จะเสร็จมามา
ก็ Facebook แล้วก็ของ Instagram ค่ะก็คือเราจะ
อืม
มีทั้งผู้จัดการแบรนด์นะคะที่คอยอัปเดตเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กตลอดพูดคุยกับลูกค้า
อืม อืม ค่ะ อยากให้คุณนิกพูดถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะก็คือ เกี่ยวกับส่งเสริมให้เด็กกล้าแสดงออกอะค่ะเกี่ยวกับบนเวทีเพราะว่า จริงๆถ้าเราพาเด็กออกงานนะคะก็คือจะส่งเสริมเกี่ยวกับเด็กได้กล้าแสดงออกแล้วก็เสื้อผ้าเราก็ เกี่ยวกับเวลาเราออกงานคนก็มาดูเยอะอยู่แล้วอะค่ะ
อืม มีวิธีการคัดเลือก วัตถุดิบในการมาผลิตเป็นเสื้อผ้าในแบรนด์ JL นี้ยังไงคะ
ส่วนมากนี่ก็จะเช็คเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุดิบก่อนนะคะว่าเราจะ
ค่ะ
เพราะว่าเด็กส่วนมากผิวเขาจะ ค่อนข้างระคายเคืองอย่างลูกนิกจริงๆเขาเป็นคนแพ้ง่ายเพราะว่านี่ก็ต้องคัดเกรดอย่างดีอยู่แล้วค่ะที่จะมาตัดให้เด็กใส่อะค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ ก็คือมีโรงงานอยู่ในเมืองไทยหมดใช่ไหมคะปัจจุบันนี้ส่งออก
ใช่ค่ะมีใช่ค่ะแล้วก็มีบางส่วนที่อังกฤษใช่ค่ะแต่ตัดเป็นแค่บางชุดอย่างชุดของน้องก็มาจากอังกฤษค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วมีวิธีการคัดเลือกนางแบบสาวๆวัยใสอย่างนี้ยังไงคะ
อ๋อค่ะส่วนมากก็เป็นน้องที่เกี่ยวกับเขาต้องการพ่อแม่เขาต้องการส่งเสริมให้น้องกล้าแสดงออกแล้วเขาชื่นชอบเสื้อผ้าเราด้วยเขาก็มาสมัครเป็นส่วนหนึ่งของ
ค่ะ อืม
VIP ของแบรนด์นะคะซึ่ง VIP เราก็จะพาออกงานตลอดอยู่แล้วค่ะคือของเรา
อืม
ทั้งขายเสื้อผ้าแล้วก็ส่งเสริมเกี่ยวกับกิจกรรมเด็กอะค่ะ
อืมเนื้อผ้าเราแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
เนื้อผ้าของเรานะคะก็คือ สีสันก็สดใสอะค่ะที่เห็นได้ชัดแล้วก็เนื้อผ้าจับได้เลยค่ะจะค่อนข้างจะลื่นแล้วก็นิ่มแล้วก็ไม่ระคายเคืองแล้วเพราะว่าเราใช้วัตถุดิบเกรดอย่างดีค่ะ
อืม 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 อืมเขาสามารถเสื้อผ้าเนี่ยน้องสามารถที่ใช้งานกลางคืนด้วยและกลางวันด้วย
ได้ใช่ค่ะ
อืม
ใช่เราไม่ได้ตัดเชือกเพื่อที่จะมาออกแค่งานเรางานเดียวน้องสามารถใส่ไม่ว่าจะเป็นงานราตรีงานแต่งงานวันเกิดน้องใช้ได้หมดค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะโปรโมชันที่กำลังมาแรงหรือคอลเลกชันที่กำลังมาแรงอยู่ตอนนี้ในปีนี้คือสีอะไรคะคุณนิคะ
ค่ะ ส่วนคงจะเป็นคอลเลกชัน5ที่มาเปิดตัวที่เมืองไทยเพราะว่ายังไม่เปิดตัวที่ไหนค่ะจะเป็นสีก็จะเป็นคอลเลกชันคู่แม่ลูกอะค่ะที่เป็นคุณแม่ที่ใส่ที่เป็นนางแบบยืนข้างหลังนะคะ
ค่ะ อืม อืมพร้อมกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณพ่อได้ไหมคะ
คุณพ่อได้ค่ะเรามีทุกไซส์ใช่ค่ะ
คุณพ่อได้ <chuckles> อืม ค่ะแล้วปีหน้าเราจะเห็น JL ปีหน้าจะขยายตลาดไปในทางทิศทาง่ไหนบ้างคะ
ใช ค่ะ ก็คงจะที่นี่คิดไว้นะคะก็คงจะเป็นทั้งต่างประเทศหลายๆประเทศอะค่ะที่ตั้งไว้ก็คืออาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านแถวๆอังกฤษด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะโครงการนี้การเดินแบบเนี่ยสร้างกุศลเนี่ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะปีนี้
ครั้งที่ 4แล้วค่ะ
ครั้งที่4ปีหน้าเราจะไปที่ไหนต่อ
ให้ติดตามแล้วกันค่ะติดตามทางเว็บไซต์
ค่ะ
www.jlfashion.net นะคะแล้วก็ Facebook ค่ะแบรนด์ JL นะคะเป็นคำไทยเป็นพิมพ์ไทยเลยค่ะตรงตัวแบรนด์
อืม
JL แล้วก็ Manager JL ค่ะ
อืมเราคาดหวังการเดินแบบครั้งนี้จากน้องๆเนี่ยไปสู่สายตาคนเยอะๆยังไงคะจะคาดว่าจะได้รับการตอบ
ติดตามได้ที่ ค่ะเพราะว่าจริงๆของเรานี่เราลงทุนซ้อมก่อน
ค่ะ
ก็คือวันที่6อะค่ะเรา fitting เวทีจริงคิดว่างานก็คงต้องออกมาเป๊ะเพราะว่าเราจ้างครู professional มาสอนบนเวทีจริงอะค่ะ
อืมค่ะนอกจากนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากไว้แล้วก็สิ่งที่คาดหวังในแบรนด์ JL ให้ติดตลาดในเมืองไทยให้คนไทยเป็นที่รู้จักเยอะๆยังไงคะ
ค่ะตอนแรกนี้ขอฝาก เว็บไซต์ก่อนนะคะ www.jlfashion.net ค่ะ แล้วก็ Facebook อะค่ะแบรนด์ JL แล้วก็ อีกเฟซหนึ่งนะคะเฟซManager JL ค่ะให้คนที่สนใจเสื้อผ้าของเรานะคะ ก็คือให้ติดตามทาง3เว็บไซต์ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ แล้วก็วันนี้JL จะไป เดินแฟชั่นโชว์อย่างอลังการไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนค่ะ ก็คือที่ตึกคอมรบ ก็คือติดตามได้ตอนต่อไปค่ะ
ค่ะแล้วสิ่งที่จะฝากไว้แรงบันดาลใจทุกวันนี้สุดท้ายเลยของคุณนิกคะในการที่จะทำแบรนด์ทั้งส่งทั้งผลิตแล้วก็ส่งออกเป็นหญิงเหล็กนะคะถือว่าหญิงแกร่งในวงการนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
มีแนวคิดหรือ มีแรงบันดาลใจยังไงคะ
แรงบันดาลใจจริงๆเสื้อผ้านี้จะเป็นของลูกค่ะเพราะว่าลูกเขาชอบออกงานแล้วก็
อืม
จริงๆแรงบันดาลใจก็คือผลิตจุดประสงค์จริงๆก็คือผลิตเพื่อที่จะให้เด็ก ได้ใส่แล้วก็ได้รู้จักเกี่ยวกับ JL มาจากไหน
อืม
ค่ะ
ค่ะเรามาถามคุณแม่สักท่านหนึ่งนะคะจะเป็นท่านนี้นะคะว่าคุณแม่มีความรู้สึกยังไงคะมีความรู้สึกยังไงที่วันนี้ลูกๆได้มาเดินแฟชั่นโชว์ค่ะของ
ได้ค่ะ <laughs> ดี
JL บ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจค่ะเหมือนกับว่าเราได้มาเป็น
ค่ะ
VIP กับแบรนด์แล้ว
อืม
การที่ได้ผลตอบรับกลับมามันเกินคาดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ลูกเราก็ได้มีความสามารถได้ขึ้นเวที
อืม
ได้ฝึกทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทั้งที่เราไม่คิดนะว่าเราจะซื้อเสื้อผ้าอย่างเดียว แต่ไปมาอุ๊ยลูกได้ขึ้นเวทีด้วย
ค่ะ
วันหนึ่งก็มีครูมาสอนอีก
อืม
อุ้ยเหมือนกับลูกเราก็ได้พัฒนาการไปอีกอะค่ะแล้วครูใช่ครูที่มาสอนก็เก่งด้วย
กล้าแสดงออกขึ้นใช่ไหมคะ โอ้ค่ะ
ลูกเราก็ปลื้มเลยทีนี้
ค่ะแล้วน้องๆล่ะลูกน้องๆมีความรู้สึกว่าใส่หนูใส่เสื้อผ้าแล้วหนูหล่อขึ้นไหมลูก หล่อขึ้นไหมครับ หล่อขึ้นไหมหล่อขึ้นใช่ไหมลูกแล้วหนูจะไปบอกเพื่อนๆไหมถ้าเพื่อนๆถามว่าซื้อเสื้อผ้าจากที่ไหนหนูจะบอกว่าซื้อผ้ายี่ห้ออะไรลูก
เหรอครับ
ของ JL ใช่ไหมคะโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณนิกนะคะจิรวรรณลิวอิสกรรมการผู้จัดการบริษัท JAL จำกัดคิสแฟชั่นจำกัดมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคุณแม่ของน้องปายนะคะ ที่พาน้องปายมาเดินแบบวันนี้ค่ะ ก็อยากให้น้องมีความก้าวหน้ากับแบรนด์ JAL ค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่นกนะคะ เป็นแม่ของน้องพีมอะค่ะ จุดประสงค์ที่เริ่มต้นเลยที่มาสมัคร JL นะคะ ก็คือเห็นจากเสื้อผ้าก่อนที่สวยงามค่ะ พอมาสมัครปุ๊บ แล้วน้องก็ได้มีเวทีเดินแบบ รู้สึกน้องก็ชอบ คุณแม่ก็ชอบค่ะ เพราะว่าน้องได้แสดงความสามารถ แล้วก็วันนี้ก็จะมีการเดินแบบการกุศลที่ตึกคอมอะค่ะ น้องก็จะได้มาเดินร่วมเดินแบบด้วยค่ะ แล้วก็มีครูมาฝึกมาสอนให้ รู้สึกประทับใจกับแบรนด์ JAL มากเลยค่ะ
หนูชื่อบิมมี่ค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรคะ
สารสาสน์วิเทศชมบุรีค่ะ
ปออะไรแล้ว
ป.2 ค่ะ
ค่ะวันนี้หนูมาทำอะไรคะ
มาเดินแบบค่ะ
ค่ะในชุดอะไรเอ่ย
ชุดราตรีสั้นๆค่ะ
ค่ะวันนี้มีเพื่อนมาดูหนูเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
ค่ะมาถึงหนุ่มน้อยของเราบ้างนะคะหนุ่มน้อยชื่ออะไรลูก
ไบร์ทครับ
ชื่อน้องไบร์ทน้องไบร์ทอยู่โรงเรียนอะไรครับ
กรพิทักษ์ศึกษาครับ
ชั้นปอะไรแล้วลูก
ป .2 ครับ
ปสองเหรอครับวันนี้น้องไบร์ทหล่อไหมมั่นใจไหมลูกมั่นใจในความหล่อไหมลูกมั่นใจใช่ไหมครับมีเพื่อนชมเยอะไหมลูกวันนี้เนี่ย
มั่นใจครับ มีครับ
มีเหรอครับลูกวันนี้หนูเดินแบบเป็นคนที่เท่าไหร่ครับวันนี้ เดินในแถวแถวแถวเดินกับใครลูกวันนี้เดินกับใคร วันนี้หนูเดินแบบกับใครลูกเดินคนเดียวหรือว่าเดินกับสาวๆเดินกับเพื่อนใช่ไหมลูกอืม
กับเพื่อนครับ